คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนําโชค พารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับ สูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับที่1นะครับผม สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2567 นะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับสูตรมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชค พารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับในปีพ.ศ. 2567 นะครับ ก็เดินทางมาถึง13 ครั้งแล้วนะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับ เป็นครั้งที่13นะครับผม นะครับตั้งแต่17 กรกฎาคมนะครับจนถึง16นะครับ16 17 มกราคมจนถึง16นะครับผม กรกฎานะครับมกราจนถึงกรกฎาคมนะครับก็13 ครั้งแล้วนะครับข้อสอบออกที่367 336นะครับข้อสอบค่อนข้างจะประหยัดออกอยู่นะครับ ข้อสอบเลข10ตัวนะครับเอามาออกแค่เลข3เลข6เลข7นะครับ ออกแค่3ตัวเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดข้อสอบนะครับ ข้างบนนะครับ336ข้างล่าง21นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับแอดก็จะใช้สูตรของมังกรทองนะครับ ก็มี3สูตรนะครับในการบวกลบคำนวณนะครับเป็นสูตรตารางวันนะครับ ของมังกรทองนะครับก็จะมีวัน จันทร์นะครับอังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับงวดนี้นะครับก็มาเลขหัวตารางของเราเลยนะครับตรง6วันตรงกับวันอังคารนะครับเลข3มานะครับเลข1ก็มานะครับงวดที่แล้วนะครับออกวันพุธนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นวันพฤหัสบดี นะครับ ก็จะมีเลข5นะครับเลข9เลข3เลข7เลข0 2กับ1นะครับคือเลขส่วนเกิน ก็สามารถนำมาจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับวันนี้แอดก็จะใช้สูตรของมังกรทอง นะครับทั้งหมดเลยนะครับผม6ตัวนะครับสำหรับพี่น้องที่ จะจับคู่จับวินนะครับแอดก็จะเจาะให้นะครับ สำหรับชุดวินนะครับผม FC พี่น้องนะครับเลขที่คัดออกมาได้มากที่สุดนะครับก็จะมีเลข0เลข1นะครับเลข2เลข3เลข5แล้วก็เลข7 012นะครับผม357นะครับ สำหรับตัวที่บวกออกมาได้มากที่สุดนะครับจะเป็นเลขเด่นนะครับตัวแรกชอบค่อยตามนะครับสายวิ่งสายรูดเน้นวิ่งนะครับผมไม่เน้นรูด เพราะว่าข้อสอบไทยค่อนข้างจะอั้นเยอะ นะครับตัวแรกนะครับจะเป็นอยู่ที่1นะครับจะมีเด่น1เจาะให้3คู่นะครับจะมี01นะครับแล้วก็71 17นะครับ31 13 71 17นะครับแล้วก็5115ประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น1นะครับหรือพี่น้องกลัวพลาดก็จะเป็น01 21 31 51 71ก็ได้นะครับ สำหรับตัวที่2นะครับชอบค่อยตามสายวิ่งนะครับเน้นวิ่ง อยู่ที่2นะครับ ก็จะมี02 21แล้วก็72นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่น2นะครับหรือพี่น้องจะเป็น 0 2 2 1 2 3 5 2 7 2 ก็ได้ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมสำหรับสูตรเจาะ3ตัวเนาะ ชอบทั้ง3เอาทั้ง3นะครับชอบ ตัวเดียวเอาตัวเดียวนะครับชอบ2ตัวเอา2ตัวนะครับสำหรับตัวที่เอสเจาะให้ ตัวสุดท้ายก็คือ3นะครับ0 1 2 3นะครับ ก็จะมี0 3 3 1แล้วก็3 2นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นหรือจะเป็น0 3 3 1 3 2 3 7 3 5ก็ได้นะครับสำหรับเด่น3นะครับก็มีให้ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวติ๊กนะครับตัวคัดเด่นนะครับตัวติ๊กให้นะครับก็ระวังอยู่ที่01นะครับแล้วก็71สำหรับ2ก็จะมี21นะครับแล้วก็02นะครับสำหรับ3จะมี31แล้วก็32นะครับคัดให้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดบรรจงมาให้นะครับก็จับคู่ในตารางประกบกันได้เลยนะครับก็มีสิทธิ์เข้าทุกตัว สำหรับตัวเด่นชุด3ตัวนะครับเด่นๆนะครับก็จะมี372 นะครับแล้วก็231 632 337นะครับแล้วก็632นะครับพูดปี632 236 321 337 071นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบสูตร มังกรทองนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับชื่นชอบสูตรเจาะ3ตัวจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวย ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับในคลิปใหม่ๆนะครับคลิปต่อไปที่แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC วิทย์ลักนะครับอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับหรือว่าสูตรเจาะ2ตัวนะครับหรือว่าสูตรเจาะเม็ดเดียว นะครับหรือว่าสูตรเลขวิ่งนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบ เลขวิ่งนะครับ FC พี่น้องรับหรือว่าสูตรเจาะ2ตัวเม็ดเดียวให้ FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้นะครับ แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็โชคดี มีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ